สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ มาชม พระ กันต่อนะครับกับ กล้องของพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์นะครับวันนี้ก็มีพระ ให้ท่านชมนะครับ เราเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ว่าวันนี้ จะเอาพระอะไรมาให้ดูแต่ส่วนมากแล้วจะเป็นพระกรุนะครับเพราะว่า พระกรุนั้นเป็นพระที่หายาก แล้วก็ ที่หาจากกรุแท้ๆเนี่ยนะครับก็หายากเราก็จะเอามาให้ชมกันนะครับเดี๋ยวชมกันเลยครับ ครับ พระนางพญา นะครับ กรุ จังหวัดพิษณุโลก นะครับ ดูลักษณะนะครับอันนี้จะเป็นยุคอยุธยารุ่น พระนเรศวรสร้างนะครับคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่า อันนี้เป็นเข่าโค้งนะครับนี่ฮะเข่าโค้งอันนี้เป็นคราบไขที่อยู่ในกรุ ตรงนี้ไม่ใช่คราบลานะครับเป็นพระที่ พระนางพญาเนี่ยเขาจะ เผานะครับเป็นดินเผานะครับ เนี่ยฮะ นี่ นะครับผิวจะขรุขระแล้ว ดูการตัด นะครับอันนี้จะเป็นใช้ตอกตัดนะครับ นี่ดูคอฮะเป็นริ้วเลยนะครับ เนี่ยฮะ คือ พระยุคนี้คือทำพิมพ์ได้สวยมากนี่ครับ เห็นรอยตัดไหมฮะนี่ครับคราบไขในกุ นะครับ ทีนี้ พระดินเนี่ย คือส่วนมากไม่ได้ให้ ความสำคัญเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะฮะเดี๋ยวก็ มีพระกรุเนื้อดินเนี่ยนะครับ คือพระ กรุเนื้อดินเนี่ยส่วนมากเขาจะเป็น พระดินเผานะครับ ทีนี้พอเผาเนี่ยเนื้อดินเนี่ยก็จะยุบจะย่นนะครับนะฮะแต่อันนี้ริ้วคอเห็นไหม นี่ครับ ทีนี้แร่เนี่ยเขาจะผุดขึ้นมาเพราะแร่เนี่ยเขาจะไม่ยุบไปตามดินนะครับ นะ ดูนะครับ เดี๋ยวสังเกตแต่พระเนี่ย ผมบอกได้เลยฮะพระสมัยก่อนเนี่ยเขาถอดพิมพ์คือพิมพ์เดียวกันนี่แหละ แต่เวลาหล่อเนี่ย หล่อคนละครั้งทั้งบล็อกเดียวกันนี่แหละมันอยู่ที่การกดพิมพ์ด้วยนะครับ มันไม่ใช่เป็นพระ ปั๊ม ถ้าพระปั๊มเนี่ยผมจะยกตัวอย่างคือแบบประเภทเหรียญบาท นะ พวกเหรียญบาทเนี่ย เหรียญ50 ตังค์สลึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยเหรียญ10เนี่ย ถ้าดูตำหนิเนี่ยถ้าจะให้เหมือนกันเดะเลยเนี่ยพวกเนี้ยปั๊มออกมาจะเหมือนกันหมดเลยแต่พระ พิมพ์ที่ใช้ กดทีละองค์ทีละองค์เนี่ยนะครับเพราะพระเนี่ยบล็อกเดียวเนี่ยจะกดที ละองค์แต่เขามีหลายพิมพ์เดียวกันแต่เขาถอดออกมา แล้วทีนี้บางทีมีเนื้อเกินเนื้ออะไรเนี่ยเวลาเขาปั๊มเนี่ย แล้วเวลาเขาจะปั๊มใหม่เนี่ย นะครับ ก็มีหลายอย่างอย่างเช่น หลวงพ่อเงินเนี่ยจะใช้แบบ น้ำขี้ควายแต่อันเนี้ย นะครับเขาเวลาทำความสะอาดจากบล็อกเนี่ยนะครับ บางทีก็สะอาดมั่งไม่สะอาดมั่งแล้วคนที่ปั๊ม กดในพิมพ์เนี่ยเป็นคนที่ คนเรียบร้อยบ้าง คนไม่ค่อยเรียบร้อยบ้างก็มีเนื้อเกินบ้างอะไรบ้างดูฮะดูเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะอันนี้องค์ นี่องค์ครับ อันนี้องค์ที่เราดูเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยอ้าวผมให้ดูเลย เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันแต่คล้ายกันเห็นไหม นี่ฮะดูตรงนี้ต่อ ศอกไหมตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้หายไปเนี่ยเห็นไหมแหว่ง ทั้งที่เป็นพิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันเนี่ย เพราะว่าเขาปั๊มทีนี้ส่วนมากจะไปดูพิมพ์ว่ามันต้องเหมือนกันตำหนิต้องเหมือนกันเดะครับใช่ ตำหนิต้องมีแต่จะให้เหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนไอ้ปั๊มเหรียญปั๊มอะไรเนี่ยมันไม่ได้พระปั๊มเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเมื่อ30 ถึง 50 ปีนี่แหละ เนี่ยฮะดูนะดูเส้นคอ เนี่ยครับ เห็นไหมตรงนี้มี 2-3 ขีดเห็นไหมตรงนี้ไม่มีเห็นไหมเนี่ยคือบอกว่าตำหนิต้องเป็นอย่างนี้นะถ้าอย่างนั้น คุณต้องไปถอดพิมพ์เนี้ยออกมาแล้วก็ไปปั๊มครับ ไปปั๊มแบบเหรียญน่ะทำบล็อกออกมาเลยปั๊มทีละองค์ทีละองค์ออกมาเนี่ยเหมือนครับ แต่ถ้าการหล่อโบราณเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเป็นพระกรุนะครับ ดูด้านหลังเห็นไหม นะครับ เนี่ยเนื้อเขาอันเนี้ยเป็นเนื้อแบบ ที่เขากด มันผุดออกมาเนี่ยเห็นไหมเนื้อจะเป็น พุนนะครับเพราะพระ ถ้าพระรุ่นนี้มันก็อย่างน้อยก็400 ปีไงครับ พระนเรศวรเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะดูนะเนี่ยเนื้อผิวเนี่ยจะไม่เรียบ จะต้องแตกนะครับเพราะว่า เป็น เนื้อดินเผา แล้วก็ เขาอยู่ในกรุเนี่ย นับเป็นร้อยปีไงนะครับเนี่ยเห็นไหมเนื้อเขาจะผุดออกมาเนี่ยครับเนี่ยถ้าจะบอกว่า พิมพ์มันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ มันคล้ายกันแต่จะให้เหมือนกันเป๊ะเป็นไปไม่ได้ นี่อีกองค์หนึ่งองค์นี้ผม ใช้ ขี้ผึ้งองค์นี้นะ เนี่ยครับเห็นไหม นะฮะดูนะฮะนี่ อันนี้เป็นแร่นะครับ เนี่ย ดูผิวนะฮะ แล้วพระชุดเนี้ยเดี๋ยวผม แล้วมันจะแกล่ง นะ เห็นไหม เนี่ยได้ยินเสียงไหมฮะ เนี่ยเห็นไหม คือพระอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยเอ้ยระวังระวังระวังเดี๋ยวมันจะตกเดี๋ยวผมจะให้ดูฮะ ดูนะจากโต๊ะนะ นี่ครับ ประมาณคืบหนึ่งเดี๋ยวดูนะฮะเนี่ยนะ เป็นไรไหมไม่เป็นไรครับ พระ อย่างเงี้ย พวกเซียนทั้งหลายอะ จับดีๆนะอย่าให้ร่วง แต่พระผมเป็นไงครับมีไหมฮะมีบิดมีอะไรไหม แล้วผมจะกรีดกระจกให้ดูครับ กูกรีดสังกะสีดีกว่า ผมจะกรีดสังกะสีให้ดูเนี่ยฮะ เป็นสแตนเลสดูนะ ดูนะครับ ถ้าพระเป็นร้อยๆปีเนี่ย นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ย ดูครับ เป็นไรไหมฮะ เดี๋ยวดูชัดๆนี่ครับ ไม่เป็นไรเลยเห็นไหม เนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นพระที่ทำใหม่เรียบร้อยฮะ เขาเนื้อเขาจะติดไปแล้วนี่ดูครับ เห็นเป็นเส้นไหมที่ผมขีดเมื่อกี้ไง เห็นไหม เนี่ยฮะเนี่ยเป็นพระที่ ถึงยุคแล้วก็ คนโบราณที่เขาทำเนี่ยสมัยเนี้ย และอันนี้เป็น ผมคาดว่านะ น่าจะเป็นยุคของ พระนเรศวรนะครับ แล้วก็มี แม่ของพระนเรศวรนะครับคือ เจอที่ทำไว้ที่วัดนางพญาเนี่ยฮะเพราะว่าที่ในประวัตินี้พระนเรศวรเนี่ยได้ทำพระนางพญาเนี่ย3 ยุคด้วยกันนะครับ อันนี้ให้ดูนะอันนี้เป็นพระ พิมพ์เข่าโค้งนะครับ แต่ถ้าพระเนี่ย พระแท้พระกุจริงๆเนี่ย ต้องดูให้เป็นนะครับ แล้วไม่จำเป็นว่าพระแท้เนี่ยจะต้องออกมาจากเซียนใหญ่ที่การันตี ไม่แน่เลยนะครับก็เจอกันไปเยอะแล้วขนาดเซียน ใหญ่ๆเนี่ยระดับประเทศเนี่ยยังโดนเลยครับ แล้วพระแท้ไม่จำเป็นจะต้องซื้อแพง นะครับ นะ อันนี้ผมทำไมถึงกล้าพูดเพราะผมรู้ประวัติพระ ที่ผมได้มานะครับเพราะผมพระนี่ผมไม่เคยได้มาจากเซียนใหญ่ แล้วก็ตามแผงพระ นะครับ ผมได้พระนี่จะได้จาก รุ่นปู่รุ่นพ่อ นะฮะแล้วก็ผมก็เป็นข้าราชการครูปลดเกษียณมา หลายปีแล้ว นะครับ อันนี้ให้ดูกัน นะครับ แล้วโทรมาพูดมาคุยกันครับกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ รายการกล้องส่องพระสยามเพราะมีพระ ทั่วประเทศ นะครับ คือประวัตินั้นโทรมาคุยกันจะเล่าให้ฟังฮะว่าได้มาไงแต่ อันนี้ผมทำคลิป YouTube ไปทั่วโลก คือเราพูด หมดไม่ได้นะครับอันนี้ให้รับทราบกัน ครับคลิปนี้ก็ขอให้ ผู้ที่ชื่นชอบพระหรือนักสะสมพระ และอนุรักษ์พระนะครับ ก็ได้ดูกัน ครับ คลิปนี้ก็ ดูกัน เรื่องพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งสวัสดีครับ